กี่เซนเมื่อกี้ ถ้ามันไม่ได้ก็เจียออกครับเพราะว่า กี่เซนเมื่อกี้ เออนั่นแหละ กว้างกว้าง ฮะ
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก เอาไม่ใช่หนึ่งเจ็ดห้าเหรอ
เปลี่ยนใหม่
เอา มันอยู่ประมาณนี้เลยหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกเนาะ ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับโอ้ พอดีครับเข้ามาแล้วก็ ช่างเอ็นกำลังทำหัว พอดี ที่ เอฟ ซี ถามหาเมื่อคืนว่าอยากเห็น ทำหัวครับนี่อ่ะ ก็เมื่อวานตั้งเสาเนี่ย เสามันล่ะ นายยืมแต่ละเม็ดเลย ร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ด นี่ครับ เสาหลังร้อยยี่สิบเจ็ด นี่ก็ข้างหน้าก็ตั้ง ตั้งให้มันได้ระดับน้ำเนาะ ได้ไหม อ๋อได้แล้ว พอได้ระดับน้ำแล้วก็ใส่ไอ้คานข้างบนนั่นแหละ นี่อ่ะ ประมาณนี้อ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นแผ่นเหล็ก ผนังมันอ่ะ ไอ้เจาะที่มองหลังเลย มองกระจกหลังอ๋อ ถ้ามันไม่ได้ก็เจียออกครับเพราะว่ายังไม่ได้เชื่อมอ่ะเพราะว่าแต้มไว้เฉยๆ นี่ครับตัวนี้ก็ประมาณนี้ ไอ้ช่วงข้างหน้านี้ก็ใส่ไอ้ที่ไว้ติดกระจกของแต่งอ่ะ เนี่ย โอ้โห ไม้กระสันก็แบตก็จะหมด นี่อ่ะ ประมาณนี้ก่อนเอาอันดับแรกประมาณนี้ก็ตั้งเสาหน้ากับเสาหลังแค่นี้เลยครับ ข้างๆนี่ก็ ถ้า เอฟ ซี อยากได้แบบไหนก็จัดเองเลยครับ เดี๋ยวไปดูเนี่ย โอ้ นี่ช่างเจียเมื่อวานพ่นรองพื้นแล้ว เดี๋ยวต้องต้องพ่นรองพื้นเสร็จก็โป๊สีเลย นี่ครับ เมื่อกี้ใช่ไหมนี่เสาหน้า นี่เสาหน้า ไอ้นี่เสาหลัง ไอ้ข้างๆเนี่ย เราอยากได้รูปทรงแบบไหนแล้วก็ตัดเหล็กทำเองเลย อันนี้ก็ทางอู่ก็ทำแบบนี้ฮะ นี่ อยู่ข้างหน้าก็มีตัวโค้งเนี่ย ของแต่งเนี่ยสวยงามอ่ะ อย่างนี้เองไม่ยากไม่ยาก ก็ เอฟ ซี อยากทำใช้เองครับดูนะครับประมาณนี้ฮะ บางโคลน บางโคลน ไอ้บางโคลนเนี่ย บางโคลนเนี่ย มาสั่งทางอู่ทำก็ได้ครับ สองข้างเนี่ยเอ้ยสองเออสองอันเนี่ยสองตัวเนี่ย ก็ทำให้ฮะ เนี่ยหัวมัน เนาะทางเอ็น ไม่เข้าอ่ะ
ใส่เกียวเร่ง
มันยาวหรือมันเกินหรือมันยังไง มันเบี้ยวเหรอ นี่ฮะไม่ได้ก็ต้องเอาให้มันเป๊ะครับ ดัดใหม่ดัดใหม่ แต่มันไม่เป๊ะเลยมันจะไม่สวยครับ ใส่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเกลียวไว้หมุนอะ ง่ายดี ไม่ต้องตัดเชื่อมหลายทีครับเชื่อมทีเดียวก็หมุนเอาเลยฮะ หมุนหมุนหมุนให้มันได้ระดับ น่าน่าคันเนี้ย น่าจะเป็นสีแดง ได้ดูแล้วสีแดงดำอะโคตรสวยเลยอะ เคยเคยลองเอาไปเคยลองเอาสีแดงดำแบบ ทำใน แอปพลิเคชันอะเราทำดูเราทำดูโอ้สวยดี ฮะ
ลวดจะหมดแล้วลืมบอก
อะไรนะ
ลวดลวด
ลวดอะไร ลวดเชื่อมหมด
ลืมบอกตัวแก้วตัวแก้ว
โอ้ย หมดแล้ว สี่ห้ารอบเอง ลวด ซี โอ ทู หมดแล้วลวดนี้ก็ ขนาดมันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้า มิลนะ ที่เชื่อมอยู่ ปรับแต่งให้มันได้ตามที่ต้องการไว้ แล้วมันจะเชื่อมแบบ เชื่อมแบบไม่สะดุดไม่กระเด็นนะ นี่เลยไม่ถึงสิบรอบ โอ้คันนี้จะเอาไอ้ที่มองหลังแบบใหญ่ๆบึ้มๆเลย อืมประมาณ ยี่สิบคูณ ยี่สิบคูณแปดสิบ ฟ้าหลัวครับวันนี้ไม่ไม่มีแดดเลย ดูฮะ จะตกก็ไม่ตก แต่ก็ดีครับไม่ร้อนดีฮะ นี่ครับ ทางนี้ไปอำเภอครับ ห่างจากอำเภอมาประมาณสามกิโลครับมานี่เลย อู่ครับอู่ที่อำเภอบ้านกรวด ตรงนี้หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านว่าบ้านโคกงิ้วครับ ถ้าถึงอำเภอแล้วถามหาบ้านโคกงิ้วเขาจะรู้จักหมดเลยครับ ก็ ท่านใดอยากมาแบบเยี่ยมชมอู่ก็เชิญได้เลยครับยินดีต้อนรับครับผม นี่นะ ถ่ายคลิปหนึ่งคงไม่เสร็จครับก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกวันครับการทำหัว โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ครับฝากกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ